ไร่ชาลุงเดช ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นไร่ชาเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขา ที่ปลูกชาแบบขั้นบันได และยังเป็นแปลงชาของโครงการหลวงด้วยนะ สินค้าที่ขายในร้าน ก็จะเป็นเครื่องดื่มและอาหารที่ทำมาจากชา ชาในรูปแบบต่างๆ เช่น ชาขาว ชาข้าวเหนียว ชาอู่หลง หลากหลายเลยแหละ พวกเรานี่เลือกกันไม่ถูกเลย แล้วก็จะมีพวกขนมเค้กที่ทำมาจากชา
Restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy.
ข้อควรระวังในการใช้เส้นทางไปไร่นะครับ ก็คือทางเนี่ยค่อนข้างจะชันมาก และมีโค้ง ควรใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ทีเดียวเลยแหละ ผมขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาก็คือแบบหวาดเสียวนิดหน่อย แต่ถ้าถนนลื่นนี่คือค่อนข้างน่ากลัวนะ
Hand in hand, building castles.